ก็เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันสุดดุเดือดในตอนนี้สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งประเทศไทยก็มีการแข่งขันรอบเข้าชิงชนะเลิศในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับการทำผลงานของทีมชาติไทยต่อการชนะเลิศรายการนี้เท่ากับเบื้องต้นทีมชาติไทยจะได้รับเงินอัดฉีดสนับสนุนจากผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น สี่สิบหก ล้านบาท พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาบอลแห่งประเทศไทยซึ่งส่งมอบไปแล้วจำนวน สิบ ล้านบาท เงินสนับสนุนจากนวลพันธ์ร่ำซำจากการชาติไทย ยี่สิบหก ล้านบาท เงินรางวัลจากการจัดการแข่งขันก็คือสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ที่จะมอบให้กับทีมชนะเลิศคิดเป็นเงินไทยราวประมาณ สิบ ล้านบาท